ตามแล้วก็ตะโกนไล่
แล้วก็บีบแตรด้วยตะโกนนะคะก็โจมตีด้วยถ้อยคำรุนแรงเนี่ยค่ะการถ่ายทำก็เลยต้องล้มเลิกกันไปกลางคันก่อนนะคะคือทีมงานกองถ่ายเนี่ยเห็นว่ามันทำท่าจะบานปลายแล้วก็เลยขับรถพาคุณตั๊กออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นมุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิทนะคะคนเสื้อแดงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปเนี่ยค่ะตะโกนไล่หลังกันไปตลอดทางนะคะ เห็นตามรายงานบอกว่ารถของคุณตั๊กพอหลุดออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นก็ไปจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันตรงสุดเขตเมืองพัทยาแล้วก็เปลี่ยนไปนั่งรถตู้ของทีมงานแทนนะคะ
นี่ฮะ ตัวคุณตั๊กเองเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับไทยรัฐนะฮะ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ายอมรับว่ารู้สึกตกใจที่ถูกกลุ่มเสื้อแดงพัทยาลุมโหไล่และขี่รถมอเตอร์ไซค์ติดตาม ขณะกำลังถ่ายหนัง แต่ส่วนตัวก็ยอมรับได้เพราะถือเป็นสิทธิในการแสดงความคิดความเห็นและคงไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็โทรศัพท์ไปบอกแม่แล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วงปลอดภัยดี คุณตั๊กเมื่อวานนี้บอกกับไทยรัฐด้วยนะฮะว่าเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยตนกับทีมงานก็ไปถ่ายทำภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าประสานกับตำรวจแล้วนะคะตำรวจสภ.เมืองพัทยาค่ะเพื่อขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคุ้มกันกองถ่ายด้วยก็จะได้ทำงานเพราะก็กลัวว่าเดี๋ยวเสื้อแดงจะมาอีกนะคะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ มันก็เป็นคนละมุม เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวมีความเห็นนิดนึงฮะ
ค่ะ
คุณชวนนท์อินทรโกมารสุตโฆษกประชาธิปัตย์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้พูดถึงเหตุการณ์ที่ว่านี้เนี่ยนะ คุณชวนนท์เนี่ย พูดถึงกรณีคนเสื้อแดงพัทยาคุณชวนนท์ใช้คำว่าคุกคามคุณตั๊กบงกช เป็นเหตุการณ์ที่เดิมคนไทย มักจะเห็นกลุ่มคนเสื้อแดงออกมาเคลื่อนไหว ก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มคนที่สนับสนุนรัฐบาลยังไม่ยอมรับความเห็นแตกต่างทั้งที่สิทธิในการแสดงออกเป็นสิทธิขึ้นท่านพื้นฐานของประชาชนทุกคน ก็อยากเรียกร้องให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมรองนายกที่ดูแลตำรวจออกมาแสดงบทบาทให้ชัดเจนในการตักเตือนและจับกุมผู้ที่ละเมิดสิทธิคนอื่น ไม่เช่นนั้นจะมองได้ว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมให้การสนับสนุนกลุ่มเสื้อแดง และรัฐบาลอยู่เบื้องหลัง ขณะเดียวกันเนี่ยก็เรียกร้องให้แกนนำนปชที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยออกมาเตือนกลุ่มคนเสื้อแดงให้หยุดพฤติกรรม ส่วนเหตุการณ์ที่ภูเก็ตหรืออย่างไรเนี่ยคุณชวนนท์ก็ระบุว่า เตือนคนเสื้อแดงและรัฐบาลเรื่องการเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงไปภาคใต้ โดยอ้างว่าคนภาคใต้ยอมรับความเห็นต่าง แต่ไม่ยอมรับการมาบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความแตกแยกในพื้นที่
ค่ะ
นี่ฮะ อันนี้คุณชวนนท์บอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยคนภาคใต้ไม่ยอมรับ
การบิดเบือนข้อเท็จจริงยอมรับความเห็นต่างได้
ว่ากันไปฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่า3เหตุการณ์ทำให้ดูมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะต้องไม่ลืมนะครับความจริงเมื่อวานนี้มีงานรำลึก2 ปีเสแดงถูกยิงเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
นะฮะ อันนั้นก็เคลื่อนขบวนกันตั้งแต่ลานอนุสาวรีย์ร.6 ไปที่แยกราชประสงค์แต่ว่างานใหญ่เนี่ย19 พฤษภาคม
ค่ะ
เสาร์นี้ นะฮะจะเป็นการจัดงานครบรอบที่ราชประสงค์ของนปช.
ทางผู้ประกอบการเขาว่ายังไงเดี๋ยวสัปดาห์นี้เขาอาจจะคุยกันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาครับ
ค่ะ
7:16 น.รวมถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจครู่เดียวฮะ เรื่องเล่าเช้านี้ 7:23 น.นะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
มีเรื่องจะบอกบุญกันอยากจะทำบุญร่วมกันหรือเปล่าก็ บอกท่านผู้ชมกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ในโอกาสที่จะเข้าสู่ปีที่10ของรายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่อยู่คู่กับท่านผู้ชมมาทุกเช้ากำลังจะครบ9ปีในวันที่1มิถุนายนแล้วก็เริ่มต้นเข้าสู่ปีที่ 10 2มิถุนาเป็นต้นไปเรียกว่า1ทศวรรษ
ค่ะ
ผมก็มาคิดกับทีมงานเนี่ยนะฮะปรึกษาหารือกับสภากาชาดไทย ว่าถ้าจะมีอะไรบางอย่างที่เราจะมีโอกาสที่จะทำบุญร่วมกัน อันเนื่องมาจากว่าคือข้อที่หนึ่งผมสังเกตเห็นว่ามีคนจำนวนมาก ในสังคมไทยเนี่ยอยากจะบริจาคโลหิตใจจะขาด
ค่ะ
แต่ ร่างกายไม่เอื้ออำนวย
อืม
เป็นต้นว่าน้ำหนักไม่ถึง
ค่ะ
นะหรือ มีเรื่องอย่างอื่นเช่น
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บนะ สองคนอายุไม่ถึงหรืออายุเกิน
ค่ะ
เขาต้องอายุ17ถึง70เพราะฉะนั้น16นี่ก็ไม่ได้ 15นี่ก็ไม่ได้71นี่ก็ไม่ได้
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องของระยะเวลาบางที
อืม
ระยะเวลาการเดินทางความสะดวกสบายอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็มาคิดว่า ถ้าคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะบริจาคเลือด อย่างผมเนี่ยบริจาคเลือด แต่บางทีก็ยังลืมเลยเผลอๆ คือรอรถกาชาดรถรับบริจาคมาที่อาคารมาลีนนท์ตรงบางทีจริงมาเอสโซ
ค่ะ
ตึกเอสโซเขาเรียกมา ถ้าบังเอิญเห็นก็จะได้วิ่งขึ้นไปเลย
อืม
นะก็ต้องไปต่อคิวยาวนี่แหละฮะ แต่บางที ติดธุระป่าปังประชุมงานลงไปถึงปุ๊บไปถึงอุ้ยเต็มแล้ว
โอ้
คนยังอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้บริจาค
ค่ะ
อยากจะบริจาค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็เลยคิดโครงการ ขึ้นมาสักโครงการหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะร่างกายไม่พร้อม บริจาคเลือดไม่ได้มีโอกาสที่จะบริจาคเลือดได้เหมือนกันถามว่าทำยังไง ได้พูดคุยกับสภากาชาดไทยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะว่า ปัจจุบันเนี่ยเชื่อไหมฮะมียอดบริจาคโลหิตเนี่ย 600,000 ยูนิตต่อปี แต่ทางสภากาชาดยังขาดแคลนทั้งอุปกรณ์เช่นถุงเก็บเลือด เข็ม พาหนะแม้กระทั่งกำลังเจ้าหน้าที่ ซึ่งไม่สามารถขยายการบริจาคโลหิตไปส่วนภูมิภาคหรือกระจายออกไปให้มากขึ้น จากเดิมเนี่ยนะฮะ มีคนบริจาคโลหิต 250,000 ยูนิตต่อปีปัจจุบันเนี่ย 600,000 ยูนิตต่อปี ถ้าได้ขยายสรรพกำลังของการรับบริจาคโลหิตเนี่ยมันก็จะทำให้ รับได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีกำลังที่จะรับได้มากขึ้นอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ ก็เลยเปิดโครงการนี้ขึ้นมา ให้ท่านผู้ชมร่วมกันนะฮะ ทำบุญในโอกาสครบรอบ กำลังจะเข้าสู่ปีที่10ของเรื่องเล่าเช้านี้ก็คือบริจาคเงินไม่ต้องเยอะ
อืม
เอามีส่วนร่วมมากๆ
ค่ะ
คือคนเล็กคนละเล็กคนละน้อยสำหรับคนที่ไม่มีกำลังก็ ผมพูดคุยกับธนาคารกรุงเทพแล้วว่าไม่คิดค่าธรรมเนียม
อืม
เพราะฉะนั้นท่านไปโอนผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงเทพ หรือไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงเทพก็ไม่คิดค่าธรรมเนียมเลยเพราะฉะนั้นจากทั่วประเทศก็ไม่คิดค่าธรรมเนียม ท่านให้50 บาทก็50 บาท
ค่ะ
100ก็100 1,000ก็1,000ทุกบาททุกสตางค์ จะได้นำไปจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นในการรับบริจาคเลือด
ค่ะ
และถ้าถึง คือถ้าสมมติว่ามันเกินความคาดหมายเป็นต้นว่าได้ไปถึง 6-7 ล้านสมมตินะฮะ เราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่ถ้าไปถึง 6-7 ล้านเนี่ย เราจะซื้อรถบริจาคกัน
อืม
เป็นรถบริจาคซึ่งด้านข้างรถก็จะติดป้ายเลยนะฮะ จากเงินบริจาคของท่านผู้ชม จากประชาชนผ่านเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเราเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยน้องไบร์ทและอย่างที่บอกว่าพูดคุยกับธนาคารกรุงเทพเขาร่วมมือด้วยดีนะฮะ ชื่อกองทุนเรื่องเล่าเช้านี้เพื่อการบริจาคโลหิต
นี่แหละเรื่องเล่าเช้านี้ for blood donation นะคะ เลขที่บัญชี 014-3-00599-9
นะฮะจำง่ายๆก็คือ 014 300 5999
เลขสวยนะคะ
014 300 5999 นี่เป็นเบอร์บัญชีธนาคารกรุงเทพประเภทกระแสรายวันนะฮะกองทุนเรื่องเล่าเช้านี้เพื่อการบริจาคโลหิต อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะถ้าเป็นกรณีของรถบริจาครถรับบริจาคเนี่ย จะมีอยู่8เตียงบนรถน้องไบรท์
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีใจอยากร่วมบริจาคโลหิตไม่ต้องเดินทางไปถึงสภากาชาดไทย
ใช่
นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะบนรถเนี่ยเป็นรถบัสขนาดใหญ่สามารถรองรับผู้บริจาคโลหิตได้ประมาณ 130-200 คนต่อครั้งครั้งละ 5-8 ชั่วโมง น้องไบร์ทเชื่อไหมว่า ปัจจุบันเนี่ยมีรถที่ออกไปรับบริจาคโลหิตเพียง 9 คันแค่ 9 คันเอง ในรอบ 15 ปีเนี่ยความจริงมีคนบริจาคเลือดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่กำลังของกาชาดไม่พอ
ค่ะ
นะ รถทั้ง9คันเนี่ยยังต้องสลับสับเปลี่ยนกันออกพื้นที่
บางคันก็ผ่านการใช้งานมานานต้องซ่อมแซมเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถก็ต้องสลับกันออกไปนะคะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ รถที่มีอายุการใช้งานมากที่สุดที่ใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอายุการใช้งาน24ปี
โอ้โหเริ่มตั้งแต่ปี 31
เป็นรถลำดับที่ 6
ค่ะเริ่มตั้งแต่ปี31ค่ะคุณผู้ชมรถคันนี้เนี่ยบริจาคโดยวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ
ใช้งานมา24ปี
โอ้โหนานมาก
นะฮะ อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมฮะถ้ามีรถเพิ่มขึ้นหรือถึงไม่มีรถถ้ามีถุงเก็บเลือด
มีเข็ม
มีเข็มมีหลอดมีอุปกรณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งไปจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
ค่ะ
อันนี้ ท่านไม่ต้องให้เขาเจาะเลือดแต่ท่านเจาะใจเอาเงินของท่านใส่ถือเป็นการบริจาคเลือดเหมือนกัน
ใช่ไบร์ทเห็นด้วยอย่างมากเพราะไบร์ทน้ำหนักน้อยไม่เคยได้บริจาคเลยมีโครงการแบบนี้ก็
นะฮะ
แน่นอนเดี๋ยวไบร์ทร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ผมเองบริจาคแต่ว่าอย่างที่ว่าฮะบางทีไปถึงเอา เต็มแล้วอ่ะ
ค่ะ
คิวเต็มอ่ะ
เพราะว่ารถมันเนี่ยถ้าได้เพิ่มอีกสักคันหนึ่งนะอ่ะ
นะฮะและถือว่าเราทำบุญร่วมกันแล้วก็บริจาคเลือดอัตโนมัติ
ค่ะ
เหมือนกับคนที่ไปเจาะเลือดบริจาค
ค่ะ
แล้วถ้ารถคันนี้ไปที่ไหน ขอให้ท่านผู้ชมได้รู้นะถ้ามันมีรถขึ้นมาถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้ามีรถคันนี้ขึ้นมา ก็แปลว่าเงินของท่านผู้ชม
อืม
เลือดของท่านผู้ชมเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะ เป็นบริการสาธารณะอีกอย่างหนึ่งเชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรื่องเล่าเช้านี้เพื่อการบริจาคโลหิตเข้าสู่ปีที่10หรือว่า1ทศวรรษของเรื่องเล่าเช้านี้ เริ่มแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปย้ำบัญชีอีกที014 300 5999นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ เราว่ากันต่อครับท่านผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องนี้ก็ไปดู ที่ครอบครัวข่าวของเราเมื่อวานนี้ยังคงทำหน้าที่นะฮะหลังจากรับเงินบริจาคของท่านผู้ชมช่วยผู้ประสบภัย การสร้างบ้านก็เดินหน้ามันคงไม่เสร็จในช่วงน้ำท่วม และเมื่อวานนี้ครอบครัวข่าวสามมอบอุปกรณ์ สมบูรณ์เลยนะฮะสำหรับการสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยในเขตอำเภอเมืองและอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีจำนวน40หลัง คุณลภัสมีชื่นนะฮะบรรณาธิการข่าวภูมิภาคนำอุปกรณ์สร้างบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพึ่งพายามยากซึ่งร่วมกับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ไป มาลงที่ท่าข้าวเฮงเฮงเฮงที่ตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ก็ได้รับการสนับสนุนกำลังพลจากหน่วยทหารลพบุรีนะคะทั้งหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกับหน่วยอื่นๆอีกประมาณ100 กว่านายเอาวัสดุก่อสร้างทั้งเหล็กทั้งฝาบ้านทั้งบานประตูหน้าต่างอื่นๆมาจัดเรียงเป็นกองค่ะว่าหลังนึงเนี่ยใช้เท่าไหร่แล้วก็ส่งมอบให้กับชาวบ้านจำนวนทั้งหมด20หลังด้วยกันนะคะที่อำเภอท่าวุ้งที่อำเภอเมืองเนี่ย20หลังรวมทั้งหมดเป็น40หลังค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงไปแล้ว20หลังที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ
นี่ฮะก็คือพูดง่ายๆคือสำรวจรอบสุดท้ายอ่ะจะร่วมกับจังหวัดรวมถึงมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากที่ร่วมกันแต่เงินทั้งหมดของท่านผู้ชมทั้งสิ้น
ค่ะ
เอาละ ว่ากันต่อช่วงหน้าดีกว่าเพราะว่ามีอุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้น
อืม
ท่านผู้ชมที่เทพารักษ์เขียนมา3คนเป็นอย่างน้อยผมจัดรายการผมดูไปด้วย
ค่ะ
จัดการกับแก๊งซิ่งเทพารักษ์หน่อย เยอะเหลือเกินมีทุกวันศุกร์วันเสาร์หรือวันอื่นๆเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ใหญ่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
3:30 เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะฮะในรถซีวิกสีเทาไม่ใช่แก๊งแว้นนี่แล้วทำไมเสียชีวิต มีพยานบอกนะฮะว่าขับหนีเด็กแว้น
อืม
แล้วก็เสียหลักชนเสาไฟ ไฟเนี่ยตกลงมา ช็อตที่รถอีกนะฮะจนคนไม่กล้าเข้าไปช่วยเสียชีวิตทั้งสองคน เดี๋ยวกลับมาฮะ เรื่องเล่าเช้านี้ 7:39 น.นะครับมีคำถามเสื้อแจ็คเก็ตผู้ใหญ่เรื่องเล่าเช้านี้นะฮะวันนี้ผมไม่ได้ใส่มา แต่ท่านผู้ชมจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ถามอะไรอยู่หน้าจอ5ท่านนะฮะร่วมสนุกกัน เราส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรมาตั้งแต่เริ่มต้นรายการท่านผู้ชมคงทราบนะฮะโดยเฉพาะผลไม้เพราะผมบอกตลอดว่าน่าสงสาร
ค่ะ
ปีละครั้งเดียว
ใช่
นะฮะปลูกข้าวอย่างหลายรอบนะ
<laughs>
ปลูกผลไม้เนี่ยออกปีละครั้งแล้วกว่าจะโตเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ จะหลบเลี่ยงอะไรยังไงก็ยากลำบาก มาถึงลิ้นจี่ครับท่านผู้ชมฮะ ที่เห็นเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็คือพันโอเฮีย
อืม
ผลทรงรูปหัวใจป้อมๆนี่หัวใจป้อมๆนะ ส่วนด้านบนเนี่ยคือลิ้นจี่พันจักรพรรดิ
ลูกเริ่มเลย
ลูกหัวใจกลมๆนี่ฮะลิ้นจี่จักรพรรดิ
ค่ะ
ส่วนขวาสุดของผมเนี่ยก็คือลิ้นจี่พันฮงฮวย ลักษณะรีรีคล้ายรูปไข่ 3 พันนี้นะฮะขณะนี้ประเทศไทยเราได้รับการยอมรับนับถือ ที่บอกท่านผู้ชมก็เพราะว่ากรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตร ฝากมาบอกและเอาลิ้นจี่มาฝากผมอีกทีหนึ่งว่า มีงานชื่อลิ้นจี่สดรสอร่อยจากภาคเหนือ โดยร่วมกับเกษตรกรใน4จังหวัดภาคเหนือก็คือเชียงใหม่เชียงรายพะเยากับน่าน นำลิ้นจี่สดๆคุณภาพดีมาจำหน่ายที่งานนี้ จัดที่กรมส่งเสริมการเกษตรถนนพหลโยธินตรงเขตจตุจักร
จตุจักรค่ะ
นะฮะ ในงานเนี่ย ผู้บริโภคเจอกับเกษตรกรคนปลูกลิ้นจี่จากภาคเหนือโดยตรงเลยนะฮะ เอาจากสวนมาจำหน่ายในราคายุติธรรม ไม่ต้องมาถูกถกเถียงกันว่าถูกทั้งแผ่นดินหรือแพงทั้งแผ่นดิน เราใช้คำว่าสมเหตุสมผลทั้งแผ่นดิน
อืม